เอาปาดดี
เออสิเขียนเลขโลกมันสิออกเด้อจังให้เขียนตัวเลขออกก็ได้เขียนให้มันแน่ พี่น้องมึงเพิ่นเมาก็ขอให้มันชัดแน่นอนอย่าให้อันนั้น
ๆครับ
ซื้อตัวผิดเด้อซื้อตัวมันสิออก
ครับ
ในงวดวันที่หนึ่งในเนาะ
หนึ่งครับพ่อใหญ่เลยออกทุกเที่ยวสองครับ
หนึ่งครับ สอง
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
บัดนี้มันมันมันออกมันออกศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ครับ
เออศูนย์สอง
ผมตีผิด
มา มาขันกันนั้นที่เป็นศูนย์สองสองศูนย์ก็ถึก
แมน
โอ
เด็
้
เออ
กหน่อยเอากันก็เป็นครูเนาะ
เออเป็นกู
เด็กหน่อยสองคน
เออยังไงสองคนมาเล่ากันเออ
มันเอากันพ่อใหญ่ว่าเป็นศูนย์แต่ว่าผมผม
อืม
เออ
บอกว่าผมว่าบ่แม่น
เมื่อแม่นเป็นหนึ่งหนึ่ง
เออ เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งหนึ่ง
เป็นหนึ่งหนึ่ง <laughs>
เด็กหน่อยเอากัน
เลยก็เลยบ่ถึก
โอ้ยว่ะ
เออ
เออ
อืม
มันเลยมันออก
เออ
ศูนย์สองว่าเท่านี้
มันมันออก
อืม
มันมันออกมันออกศูนย์สอง
เออแต่บางงวดนี้เลยผมบอกกล้าตีเลย
อืม
บ่
สถิติ สถิติของลุงนี่
เออโอ้เจ้าของก็ก็ก็บ่อยาก
สถิติของลุงนี่จักงวด
อาตามที่เขามาแล้วทั้งเบิดหางวดแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ
มักปาน่ใดบ่ ตีก็ได้ ฮะ
ได้มาแล้วหางวดแล้วเนาะ
เออหางไว้แล้ว
อืม
เออหางวดแล้ว
เออ
อืม
เออ
เออ
ขอ ขอโทษหลาย ๆเด้อครับ
ที่
ขอสอบถามหน่อยอืมคือคุณ
ครับ
คุณพ่อนี่หรือว่าคุณลุงตาทิพย์นี่เพิ่น เพิ่นพิการทางสายตาบ่ครับ หรือ
แม่นพิการทางสายตา
อ๋อ คือเพิ่นแนมบ่เห็นเลยจั่งซี้
เนี่ยบ่เห็นมาได้จักปีแล้วพ่อใหญ่สาม สามปีแล้ว
สามปี อ๋อ
เนี่ยบ่เห็นมาได้สามปีแล้ว
เกิดจากความที่ว่าอายุหลายเนาะ
อายุหลาย
อ๋อ
เออแต่ตอน แต่ตอนตอน ตอนปีแรกๆก็เห็นลางปีลางๆมาเรื่อยๆเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ก็เห็นพวกร่างมา
อืม
เห็นลางๆมาเรื่อยๆลางๆมาเรื่อยๆก็เริ่มหายเริ่มหายไปเรื่อย
เออ เออ เพราะ เพราะเพราะว่าจ้านี่มันเป็นตาต่อหิน
ตาต้อหิน
อืม
เออไปหาหมอหมอก็จะก่อนก็ว่าอันนั้น ไอ้พวกลูกหลานในบ้านก็ มันตรวจแล้วหมออนามัยหมอไม่ก็ส่งเขาไปหาสีขอ
ครับ
เออไปหาสีขอสีขอก็ส่งไปหาสุรินทร์
อ๋อ
ครับ
ไปบัดสิไปหลอกจ้าหมอใหญ่
อ๋อ
ตรวจหมอหนึ่ง
อืม
อ่า ซองเบิ่งว่าเห็นหุงบ่
ครับ
อืม
บ่บ่เห็นข้างหนึ่งว่าน่ะ
บ่เห็นข้างหนึ่ง
บัดเออเออบัดไปหมอที่สองก็ตรวจก็ว่าก็บ่บ่เห็นบัดนี้บัดบัดที่หลอกอีหลีเลยหมอใหญ่
ครับ
เออไปหาหมอใหญ่ก็เลยว่าโอ้
อืม
น่าเอาเสพลอกลอกบ่ได้ หมอใหญ่ว่าได้
อ๋อ
เออบัดนี้เจ้าของก็ยังมั่นใจว่า
อ๋อ
ว่า สิ สิเข้าหมอหาหาหมอโรงพยาบาลหมอตานะเออสุรินทร์โอ้ยอันนั้นเฮ็ดได้มันสองชั่วโมงมันหยอดทีนึงหยอดทีละสามหลอด
ครับ อืม อืม
สองชั่วโมงหยอดทีนึง
ครับ
ครับผม
โอ้ยยังว่าตามันสูงบ่ได้ได้บ่ได้ข้างข้างตานี่มันเสียบัดนี่
ครับ
เออ
อืม
เนี่ย
ข้างข้างตานี่ว่าขันมาสิบอกหมอว่า
เลยเออถ้าเป็นหมอซุมื้อก็สิหายแหล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออหมอขันนั้นขันนั้นสิบอกหมอหมอหมอกะยาหยอดตาข้างนี่ได้ข้างนี้นี่
อืม
ครับ
ย่านหมอว่าฉลาดแท้
อืม
อ๋อ
เอ
<chuckles> ย้านว่าบ่
อย่านหมอ
เอาพ่อใหญ่
ฉลาด
ย่านว่าสอนหมอ
เดี๋ยวพ่อใหญ่
จ้า
เดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องความฝันกันบัดทีนี้ฝันล่าสุดเลยนี่งวดนี้
เออวันนี้เนาะ
งวดประจำวันที่หนึ่งนี่
มาเออเออ
สิเอาให้คักๆเบิ่งว่าโทรมา
เอาให้คัก ๆ เบิ่ง
อืมจังที่เด้อ
โทรให้มาเป็นจั่งใดน้อน้อวะ
เดี๋ยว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 ฟัง
ครับครับ
ครับ
มันเป็นจังที่อืม
ครับ
ง่วงวันนี้เนาะ
ครับ เอางวดนี้แหละ
มันเอ่อมานี่ก็อันนั้นฝันในถึงนะนอนกลางคืนโอ้ยังมาแรงมาไอ้นี่เขานอนนะกลางคืน
อืม ครับ
อืม
เออก็คนอยู่ในตารางบนบนปูอันนั้นสาดปูหยังใหม่เขาก็นอนเต็มเบิด
ครับ
เออ
อืม
มาแล้วนั่นก็อันนั้นอีนั่นก็ว่าเถียวกันกับอันนั้นอีนั่นน่ะผู้สาวนั่นละ
อืมอืมอืม
มามานี่ก็มันบ่มีหมองนอนท่านนี่ก็ยืน
เออ
ครับ
เออยืนอยู่นอกก็ว่าคนเดียวกันเนาะมันก็มาหา
อืม
ครับ
มาหาบัดก็มันบ่มีบ่นอน
อืม
อ่าท่านนี่ก็เลยว่าไปสิพาขึ้นนอนเทิงเฮือนเออบ้านนี้เจ้าของก็ว่าเสียทั้งสองเด้บัดนี้เสียทั้งน้องเมีย
อืม เออ สิ
เออเสียทั้งเออเสียทั้งน้องเมียปั๊บ
สิเอาทั้งสองคนเลย
เออว่าอันนั้นคันแม่นเฮ็ดก็สิเฮ็ดน้องเมียก่อนว่าซั่น
เออ บื้อ
เออว่าเมียเจ้าของเฮ็ดยามใดก็ได้เอา
โอ
อุ๊ย
เออ
ครับ
้
ก็ว่าออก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 ผู้คิดเลย
ครับครับครับออก
ครับ
เออ
ความคิด
เออ
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ซอยแปลนำเด้อครับเด้อ
เออพังพังเด้อบัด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 นี่ให้ให้คนผันบอกให้พังปันเด้อบัดนี่
ช่วยแปลด้วยฟังฟัง ครับ
บัดนี้ท่านก็ยืนอยู่เนาะบัดนั้นมันสองคนพี่กับน้องก็มาหามาหาท่านก็พาขึ้นขึ้นขึ้นไปนอนที่เฮือนน่ะ
ครับ
อืม
บัดนี้มันมีบาท่านนี่ก็เป็นเป็นหนึ่งเนาะ
ครับ
บัดนี้มันมันพี่กับน้องนั่นก็เป็นสองท่านนี่ว่ามันมันมันเป็นสิบสอง
ครับ
บัดนั้นท่านนี่ปัจจัยอันนั้นพวกพวกพวกอุดรเนี่ยมันอันนั้นใส่สามศูนย์บอก
อืม
ครับ
อืม
เออสามศูนย์นี่แหละทั้งว่ายังยังมองมันใจยังมันมันใจไงแต่ตัวนี้เออใช่ละ
อืม
อืม
เออคือคือว่าอันนั้นเลขเลขนั้นเลขนี่มันก็บอกเนี่ยเนี่ยแน่นอนว่าแบบคือนิดหน่อยเอากันไหน
อืม
ครับ
อันนั้นนั่นมันติดกันแล้ว
ครับ
อืม
อันอันนี้ชวดเขาขึ้นไปนอนเงื่อนมาแถว
อืม
หักหักญาติมันเป็นเลข
ครับ
อืม
เออสองโตเออ
อืม
เป็นหนึ่งกับเป็นสอง
อืม
เออเป็นเป็นที่มาเป็นสิบสองจังที่
ครับ
ครับ
นี่แหละจังว่าถึงน้ำโท <laughs> บอกที่จะให้บอกอันนั้นคนทั้งอุดรแหน่ว่าเขามาจะไกล
อืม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 
เออแต่ว่าโทรบอกให้แม่ได้ทิศ
ครับผม
เออโทรโทรบอกให้แม่
โทรบอกให้แน่ว่าเลขสิ
เออเออเออว่าว่าจะให้เพิ่ม
ต้นนี้จังซี่บ่ อ๋อว่าสิให้เพิ่ม
เออเลขเลขตัวเก่านั่นแหละแต่ว่าจะให้เพิ่มเป็นสองตัว
ครับ อ๋อ
เออเลขตัวเก่าเลขเลขตัวเก่านั่นก็ว่าขึ้นไปนอนนำกันเนี่ยก็ว่าว่าเป็นเป็นเป็นสามศูนย์
ครับ อืม
บานบานนี้ตีอีกบานนี้ว่าเป็นหนึ่งสอง
อืม
เออเป็นสี่เลขตัวเดียวนั่นละเออ
อืม
เลขตัวเดียว
เออเป็นเลขตัวเดียวกันนั่นละแต่ว่าตัวนี้จริงๆเป็นสองตัว
อ๋อ
เขาเข้าใจบ่ที่
เข้าเข้าเข้าใจครับผม
เออจริงจริงจริงเป็นสอง
ครับ
เออตัวนั้นตีรวมกันเลยเป็น
อ่า
เป็นเป็นสามศูนย์
ครับ
อืม
เออจังซี่เลขเลขตัวเดียวล่ะแต่ว่าเป็นสองอย่างเป็นเป็นสองเลข
ครับ
ครับผม
เออจำไม่ได้ทิศเด้อ
ครับผมพ่อใหญ่คือเพิ่มเพิ่มอ่าเพิ่มหนึ่ง
เพิ่ม เพิ่มเพิ่มเพิ่มหนึ่งสอง
เพิ่มหนึ่งสองเข้ามา
หนึ่งสอง
เออเพิ่มหนึ่งสองเพราะว่าอันนั้นเฮานี่คนหนึ่ง
อ๋อ
อืม
มันเมียผู้ว่าเสียนั่นมันมานำกันพี่กับน้อง
ครับ
อ๋อ
บ้านบ่มีมองบ่บ่มีบ้านนอนเขานอนเต็มเบิดนี่
ครับ
ครับ
เออก็เลยว่าไปสิพาขึ้นนอนที่เฮือน
อืม
บ้านนี่ก็เลยว่าตีรวมกันเลยว่าอันนั้นสามศูนย์ปะก็ญาติบ่แน่นอนเนาะบ้านมัน
อืม
ครับ
มามาคิดท่าน
ครับ
เออมามามาคิดท่านบัดที่คิดบัดพากันออกไป
อา
อืม
นี่แหละจังว่าเสียเพี้ยนโทษโทษน้ำทิศว่า
โทรนำให้มาให้กลับมาด่วน
เออโทษโทษน้ำเออสิจะบอกเพิ่มอีก
อ่า
เออสิบอกเพิ่มมาอันนั้นเป็นหนึ่งสอง
ครับ หนึ่งสอง
เออ
อ๋อ
เออแต่ว่าที่รวมกันเนี่ยเป็นสามศูนย์
ครับ
เออ
อืม
อืมอืมอืม
บัดนี้ที่เป็นสองโต้นี่เป็นว่าหนึ่งสอง
อืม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 
ครับ
เพราะเพราะว่าเรียกวันนั้นมันมันนี่วันจันทร์นี่มัน
อืม
วันอาทิตย์หนึ่งวันจันทร์เป็นสอง
ครับ
ครับผม
เออนี่แหละจะว่าตรงนี้นี่จังว่า
อืม
อืม
ตั้งใจเลยคิดคิดว่าเองเลยก็ซื้อ
ครับผม
<coughs> บ่ซื้อซื้อลองเบิ่งถ้าก่อนมันยังหลายมืออยู่
ครับผม
อืม
อืม
พ่อใหญ่
เสียงเบิ่งขันมันขันมันเข้าและก็ดึกไงเลยเด้อ
ครับผม
ครับผม <chuckles>
<laughs> ก็ค่อยเพิ่มเออ
ครับ
เบิ่งมันต้องผันนี่แน่เยอะละเออ
ครับผม
อ่า
อืม
ถือได้ว่า ถือว่าฝันดี
อืม
นะครับผม ถือว่าฝันดีเนาะ
อ่า
ถ้าแปลจั่งนั้นก็คือฝันดีนะครับผม
ครับเด้อซื้อลองมันเด้อ
ครับผม
โอ้ยคนออกกับกันมันก็เข้าบ้านล่ะเด้อ
ครับ
เออมันมันถึงบ้าบัดมันดอยถึงก็ถึงคักกระโดดเลย
ที่พ่อใหญ่ให้เขาไปก็คือสามศูนย์
คักถูกแน่
เออสาม
อืม
บัดทีนี้
ศูนย์
ตัว
พ่อใหญ่
เพิ่มมา
เดียวเลย
มาเพิ่มตัวหนึ่ง
มามามาเพิ่มตัวหนึ่งหนึ่งสอง
ครับหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เออเพราะว่าเจ้าของนี่คนหนึ่ง
อ่ะ ครับ
อืม
เออเนี่ยผมมานำพี่พี่กับน้องนี่เขามากันเลยพาขึ้นถึงเฮือน
เดี๋ยวรอก่อนเด้อเดี๋ยวพ่อใหญ่ ครับผม
เออนี่แหละจะว่าที่ที่เป็นเลขตัวเดียวอันนั้นสามศูนย์มาว่าในวันนี้ฉันในคิดท่านว่าโอ้เจ้าของก็เป็นคนหนึ่ง
อืม อืม
อืม
ครับผม
มันสองคนนั่นนั่นก็เป็นสอง
อืม
จากมาที่เป็นสิบสอง
อ๋อ
อืม
ตีเป็นสิบสอง
นี่จังซี่
ครับ
เออญาติญาติมันเลขมันแยกกันนะ
อืม
ครับ
อืม
ก็ก็จะว่าก็บ่มั่นใจว่าที่จะอยู่
เดี๋ยวสิผมจะให้เอฟซี ผมรอก่อนเด้อครับรอก่อนนะครับ
เออก็ ก็
อยู่ด้วยกันจนกว่าลุงตาทิพย์จะลงคลิปแล้วก็จะ
เออก็บ่ได้ว่า อืม
จะอวยพรให้ก่อนนะครับคุณผู้ชม
โอ้แสดงว่าคุณพ่อเลา เลาฝันแบบสไตล์แบบว่า
ตีตีแม่นแห้ง
ได้เนาะ อยู่ในความฝันน่ะคือได้เนาะครับเนาะ
อืม
ครับ
แต่งวดที่แล้วนี่ถ้าผมบ่บ่ตีให้แล้วตีถือ
อืม
คือผมไปตีหนึ่งหนึ่ง
อืมเลขก็เลยเขวเลย
เลขเลขเขวเลยผม
อ๋
แต่ว่าเลขมันออกศูนย์สองโอ้ผมตี
อ
เออ
หนึ่งสองเนาะ
เออมัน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 ออกศูนย์สอง
เลขมันออกศูนย์สอง เออ
อืม
อืม
แต่งวดนี้ผมเลยบ่กล้าตีเลยบัดเทื่อนี้ให้พ่อใหญ่ตีคน
อืม
ให้
เดียว
ตีผู้เดียวเลย
เออตีผู้เดียว
ว่าบาดนี้ก็โอ้ยให้
ตีเป็นตัวเลขเลย
เออ
ให้คนผันตีให้เองก็เจ้าของก็บ่บ่อยากตีปานใดแหล้ว
อ่า
เอ
ครับผม
อยากอยากให้คนซื้อตีปัญหาเอาเอง
อ ตี ตีปัญหาเอาเอง
เออแก้ปัญหาเอาเอง
อืม
เออแต่ว่าผมสิเขียนไว้ตัวน้อยๆหนึ่งดอกผมตีผมตีไว้
อืม
ผมสิเขียนไว้ตัวน้อยๆที่ผมตีคำความฝันพ่อใหญ่นะผมสิตีเขียนไว้วงนี้แล้วก็สิวงกลมให้ให้
บ่ เออ
เอฟ ซี ได้ส่องกันอืมตัวนี้ล่ะคือผมผมตีได้
บ่บาดนี้จังซี่เลยไอ้ทิศอันนั้นเลขอันนั้นเลขเสียงอันนั้น
ครับ
เลขเสียง
เฮ็ด ลงลงมื้อนี้นะเออคำมาจังซี่ล่ะก็ทำพิธีจังเรียบร้อยบ่มันบ่ให้แม่ทิ
ครับ ครับ บ่
เออบ่บาดบ่ให้ก็เอาค่ายเก่านี่ล่ะลง
อ่าอ่า
เออลงอันลงเสียงเบิ่งใหม่อีก
เออ
มื้อคืนที่สอง
บ้านเลขที่เด้อพ่อใหญ่ประเทศนี้คนขึ้นเฮือนมันสิบ่แม่นบ้านเลขที่ซะละบ่
เออบ้านบ้านเลขที่ก็อันนั้นเจ็ดสาม
เจ็ดสิบสาม
เออเจ็ดสิบสามื
อ ม
ก็ซื้อลองเบิ่งแหน่เออคันมัน
บ้านเลขที่เจ็ดสาม
นี่เอื้อยอันมันนอนอยู่นี่ก็บอกเอื้อยคือกัน
เออ ก็ก็เอาเอาแต่
เจ็ดสิบสามเนาะ
เออเอาเอาแต่สิซื้อ
เออ
เออ
สองเด้อ
บ้านเลขที่เจ็ดสิบสาม
บ้านเลขที่เจ็ดสิบสาม
อืม
ข้างวันเด้อ
เอาสิแล้วพ่อใหญ่เด้อจังใดกับลูกหลานได้มาแล้ว
อืม
เขาบอกว่าฉายาพ่อใหญ่ต้องคือต้องเขียนเลขลงดิน
อ่า
อืม
บ่
ครับ
เอาแล้ว
เขียนลงดินให้
แล้วคือสิเขียนได้คือจังว่าเราบ่เห็น
เอฟซี แนมบ่เห็นแต่ว่าเขียนตัวเลขงามแห้งเลย
โอ
เขียนลงดิน้เลย
ความสามารถพิเศษ
ความสามารถพิเศษไผนอใหม่วิเศษ
อืมอันนั้นมา
หึไหนเราใหม่วิเศษแล้วอยู่ใส่ล่ะ
ไม้วิเศษโอ้แล้วมีไม้วิเศษนำบ่ครับ
แม่น่าอยู่อยู่บ่อนออกจากจากบ่อนนอน
ฮะ
อันนั้นอยู่
เดี๋ยว
โอ
ข้างล่าง
้
พุ่นอยู่อยู่บ่อนนอนพุ่นนะ
เออบ่แม่นบ่แม่นไม้กวดเด้อนี่
บ่บ่อนนอนห้องห้องกลางนะ
มันอยู่ตรงนั้นนี่บ่
เอาไม้วิเศษแล้วหาย
ไม้วิเศษ
บ่ก็บ่หายหรอกอยู่
เดี๋ยวไม้วิเศษแล้ว
โอ้ยนี่นะบ่อนบ่อนบ่อนเฮานอนอยู่ข้างๆมันดอกนี่นะบ่อนหมอนเห็นเห็นหมอนบ่
อ้น อ้น ข้างมันออก
เห็นเห็นหมอนบ่
อืม
เด้เด้มันได้ไหมนี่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 
นี่ไปถึงใต้หมอนนี่
อืม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคโอเคเห็นแล้วประเทศนี้ไม้วิเศษได้นี่พ่อไง
มา จ้า
อืม
จมคาถาก่อนเด้อ
จ้าจ้าจ้า อ่า
อืม
ไม้วิเศษ
แล้วสิจม
สิเขียนลงดินเดี๋ยวหมูฮักถอยหน่อยนึงเนาะประเทศนี้อ่ะ
อ่า อืม
ให้พ่อใหญ่เราได้จมคาถาเขียนเลข
อ่า
ว่าเราเราหูอยู่อ่ะพ่อใหญ่จมคาถาใส่ใหม่ก่อนเด้อ
อ่ะ
ก่อนสิเขียนเด้ออืม
ลุง
จ้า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 
ลุงตาทิพย์จะสวดมนต์จมคาถานะครับผมเขียนเลขลงดิน
อืม อ่ะจมคาถาใส่ใหม่ก่อนอ่ะ
เพราะว่าคุณลุงเพิ่
ว่ากัน
เอา
น
สาธุเด้อเถอะบุตร
มองบ่เห็น
อ่ะ
ดาก็ดีแม่นางธรณีก็ดีเด้อ
ครับผมสาธุพ่อใหญ่
อ่านั่นพี่น้องมามาจากที่ไหนฮะ
มาแต่อ่าศรีสะเกษราศีสไลด์
ศรีสะเกษ ครับผม
เออศรีเกษอำเภอ
บ่าวสักอำเภอศรีสะเกษ
บ่าวสัก
ศรีสะไลเด้อมื้อนี้ผู้เพิ่นสิมาขอโชคขอลาภนำ
อ่า อ่าอ่า
อ่าเออก็คือคนทำครูบาอาจารย์ด้วยขอจงบันดลบันดาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจังไว้บอกให้โชคชัดๆเด้อเลขอันนั้นรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสามตัวนี่
อ่า อ่า ครับ
คันที่อ่าถือจะได้ก็ให้พันเกี่ยวใส่กับคนถือเด้
อืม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 
อ เออเพิ่นสิได้เสียงเบิ่งมันบ่ทันออกง่ายดอกทั้งหลายมื้ออยู่
ครับ อืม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 
ให้เสียงเบิ่งคันสิออกอีหลีก็ให้เพิ่นพันให้
อืม
ให้ให้ได้สิ่งให้ได้ของเด้อให้ได้
อ่าอ่าอ่า
นั่นได้นี่มาเฮือนมาซ่านเด้อพันให้ดีๆเพิ่นจะสิได้ซื้อสาธุสาธุเด้อ
ครับ สาธุอ่ะรอลุ้นพ่อใหญ่เขียนเลขลงดินครับ
เออ โอมนะโมตัสสะสะนมัสการถวายพระพานเหนือเก้าพระเจ้าเจ้าหัวให้เขาขอสมบัติทุกอย่างและทุกอย่างขอรักษาให้มาทานเรื่อง
ใหม่วิเศษเขียนลงดินเธอได้ออกเท่านั้น
มีเรื่องให้แค่นี้ก่อนนั่นคือก็คือช่วงแล้วก็คือของตัวเพิ่มห้าบ้านน้องไก่ไก่เปียเจ้าดอกไม้ตัวถาพระเจ้าพระถูกยกหน้าหนึ่งขาทางทอนี้ทอนี้สามเอที่สักเกิดลาโกปาปะโหตุมันสังโฆสาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ
อ่ะ
นะ
มาเซ็ตแท้ละบัดเทื่อนี้มือ
นะ
สิไปใส่หลอด
โอ้
เอาพ่อใหญ่
ไงแล้วเนี่ยบ่เห็นแต่เราเขียนได้
เนี่ยบ่เห็นแต่มีความสามารถเขียนเลขงามเลย
อืม
งามแฮงเอาปัดดีๆอืมปัดดีๆปัดดีๆ
เดี๋ยวเนาะสาธุเด้อ
อืมอืม
อันนั้นเจ้าแม่นางธรณีก็ได้อันนั้นอันนั้นถือบทถือปดาก็ดีไม่นี่ขอ
ครับ ครับ
ไอ้ที่เขียนเลขโลกมันสิออกเด้อตั้งให้เขียนก็เลยบอกก็ได้เขียนมันมันเออพี่น้องมึงเพิ่นเมาก็ขอให้มันชัดแน่นอนอย่าให้อันนั้นสื่อตัวผิดเด้อสื่อตัวมันสิออก
ครับ ครับ
ในงวดวันที่หนึ่งนี่เนาะ
ครับพ่อใหญ่งวดวันที่หนึ่งสิถึงนี่สาธุ
เออสาธุสาธุสาธุเด้ออ่า
เขียนลงดินที่ใดออกทุกที่เบิ่งไม้กายสิทธิ์บัดเทื่อนี้
อ่า
อืม
อ่าพ่อใหญ่
เบิ่งบัดนี้บัดนี้สิให้สองตัวสองคู่
ฮะ สิเอาสองคู่กันพ่อใหญ่
เออเออเออสองคู่
ครับผมอ่ะ
เอากัน
อืม
อ่ะปึ๊ดอี
อ่ะคือเขียน
บ่
หยังนี่
งามแท้
บ่บ่
อืม
หนึ่งบ่นี่
หนึ่งครับพ่อใหญ่
หนึ่งครับ
หนึ่งครับ
อืม
เนิดเขียนลงดินอะไรออกทุกเที่ยวสองครับ
สอง
สองมานี่เนาะ
บัดเทื่อ ครับ
ครับผมโอ้เขียนลงดียามใดออกยามนั้นบ่ครับนี่
เลขสามครับพ่อใหญ่
สาม เลข
มันถือบ่พูดละศูนย์นี่
ศูนย์
ศูนย์ครับ
ฮะ
ถือครับพ่อใหญ่ถือครับ
ถือชักบ่
ถือครับผมชัดเจนครับ
อ่า
งามเลยครับ
เออ
ชัดเลย
ชัดเอาเดี๋ยวผมสิไปส่องมันไกลๆเลยว่านี่เอาเอาส่องมันไกลๆว่าซักเป็นจังไดนี่มันคือบ่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน โอ้ยบัดนี้เด้อ บัดนี้ ที่ไปเดินไปด่ากันนี่บัดบัดนี้ละเจนเด้อ
มันชัดเจนบ่ หืม
แม่หนึ่ง หนึ่งดาวสร้างสองสองดาวหมูสร้างสามดาวเมงปิงสิงหนาดาวสร้างเชียงเบอร์เด้อเบอร์ที่ออกในงวดนี้อันนั้นคันที่ออกอันนั้น
ครับอ่ะ ครับสิออกตัวใด
หนึ่งสองกับสามศูนย์นี่ขอให้ผันเห็นถูกขึ้นคำเด้อ
ครับ สาธุพ่อใหญ่
อันมาบอกแค่ๆอย่ามาใกล้เปรียบมาไทยขันที่ออกแท้ๆขอให้ร้อยมาใกล้ๆให้ใจห่มหัวใครได้เฮือนเด้อเจ้าของหมู่เพิ่นสิไปซื้อนี่จะไหนก็อย่าให้พลาดให้เพชรในส่วนนี้ก็ได้ขอให้คำขอให้คูณ
สาธุ อืม
ขอให้ลาภขอให้รวยขอให้ อยู่สมจึงเรื่องเด้อขอให้ธรรมาค้าขึ้นเด้
ครับพ่อใหญ่
อชื่อเลขเลขอะ ชื่อเพียงตีนนี่ขอให้มันขึ้นเพียงหัวเพิ่นเด้อบัดนี้
สาธุพ่อใหญ่
อ่าถูกทองพลังอย่างดีคือเก่า
เออ
มาเอา
เอา
อ่า
เรียบร้อย
ดำได้แล้วบัดนี้ก็อันนั้นไปละเสียงมึง
อ๋อ
นี่นี่นี่ละควบควบเสียง
เสียง ครับ
เลข
ครับพ่อใหญ่
เออเชื่อว่าวังเรื่องนี่ละ
อ่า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 
เออ นับเบิ่งดาวสภา
ตรงอ๋อ
อืม นับเบิ่งดาวสภา เบิ่งสิจมให้พังเองก็ได้เออ
เขียนเลขลงดิน ครับ
หนึ่งดาวสร้างสองดาวหมูสร้าง
อืม
สามดาวมิงปิงพิงหนาดาวสร้างเสียงเบอร์
ครับ
เบอร์เที่ยวออกก็ได้ ในงวดวันที่สิบหกหรือว่าวันที่หนึ่ง
อืม
ไอ้ที่ออกเลขท้ายขอเลขท้ายสามโจ้เด้อถ้าจะออกเด้อแท้ๆขอให้ขันเห็นเธอขึ้นคำ
อืมอืม ครับ
ถ้าบอกดีๆอย่ามาใกล้เปรียบมาใช่เด้อเสียตัวเองเสียออกขอให้ร้อยมาใกล้ๆใกล้โคมก็ได้เฮือนเด้อ
อืม ครับพ่อใหญ่
ขอให้เห็นชัดๆนี่ก็ว่าจังที่ละ
อ๋อ
เออ เออนี่นี่นี่เราคมขอ
ครับ
เออบ้านบ้านนี่ก็บอกถึงแม่นางทอนี่น่าคือบันแตงหมากคือคำย่าชื่อกอก
ครับ ครับ
ได้บอกเพิ่นก่อนเนี่ยจังได้บอกกันจังได้ บอกกล่าวถึงเทียงนี่
อืม
บอกถึงแม่นางทองนี่
อืม
สาธุสาธุสาธุเด้อถือบุตรเทวดากันดี
อืม อืม
แม่นางทองนั่นนี่กันดีเด้อผู้จะได้แม่น้ำคำพินเพียงดอนผู้รักษาถือสารทั้งท่านบ้านช่องนี่กันดีเด้อมือหนึ่งผู้ขาถือขอขอเลขของหวยรวยเบอร์เด้อ
ครับ ครับ อืม อืม อืม
ขอเลขกันนั้น รางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสามโตนี่ก็บอกเพิ่นนะเออ
ครับ อืม ครับอ้าวพ่อใหญ่บัดเทื่อนี้คนเบิ่งแล้ว
ว่า
อวยพรให้
บ่
ลูกหลานแหน่ลูกหลานเบิ่งหลายแล้วบัดเทื่อนี้ก็
เออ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  เออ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 
จมคาถาให้ลูกหลานให้
เออ
ทำมาหากินค้าขึ้นผู้ใดซื้อเลขก็ให้ซื้อเลขถูก
เออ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  เออให้ที่
ผู้ใด จนอยู่ก็ให้รวยๆ
เออ
เนาะ
เออ
เอาเดี๋ยวพ่อให้พ่อใหญ่อวยพรเด้อบัดเทื่อนี้เอา
เออ
ให้ทุกคนสิชมคลิปนี้อยู่บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายครับพิมพ์สาธุอย่างเดียวพอ
เอาเดี๋ยวฉันจะน้องมัวเดี๋ยวฉันจะน้องมัวเด้อ
อ่ะ เอาเข้าใกล้ๆว่าซักเข้าใกล้ๆให้เราจมให้เนาะ
มา
อ่ะจมคาถาใส่โทรศัพท์นี่แหละให้ เอฟ ซี แล้วก็
จ้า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 
ได้ร่ำรวยผู้ใดยังจนอยู่สิได้รวยซุคน
อ่า เออ
เรื่อยๆทุกคน
อายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วพ่อใหญ่จมคาถาเป่าใส่ให้
อ่า เออ อ่า
คนที่เบิ่งอยู่นี่เด้อพ่อใหญ่เด้อ
จ้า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 ถูกเด้อบัดนี้
เอาเอาเอาเลยพ่อใหญ่ อืม
ขอให้ลูกหลานนี่ขอให้สุขถึงมันคือมั่นเครือใหม่เด้อความเจ็บยาให้ได้ความไข่ก็อย่าให้มี
อืม
ขอให้มีอายุวันนะสุขังพลังให้ยังดีคือเก่าเด้อ
อืม
ขันมีคอก็อย่าให้มาพานขันมีม่านก็อย่าให้มาใกล้
อืม อืม
เจ็บปวดไข้ให้ถอยห่างหนีใกล้ๆเด้อขอให้
อืม
ให้หายคอหายโศกหายโรคหายภัยหายคอถึงจึงนัดจังไรเด้ออย่าได้พบปัญหา อย่าได้ผ้านันให้ขอให้ลูกหลานนี่ขอให้อยู่สมเรื่องนี้โศกอันตรายภัยโศกอย่าให้มีมาใกล้
อืม
เจ็บปวดไข้ให้ถอยห่างหนีใกล้ๆเด้อขอให้ลูกหลานนี่ขอให้มีอายุยืนยาวมันพันปีเป็นขนาดอย่าเกิดโรคบาดเจ็บไร้มาใกล้ยองดามเด้อ
อืม
ขอให้คำขอให้คุณขอให้ลาภขอให้รวย
อืม
ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้
สาธุสาธุครับ
อขอให้ลาภขอให้รวย
อาชมอยู่พิมพ์สาธุอย่างเดียวนะครับ
ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอยากได้เงินก็ให้ได้เงินไหลน่องมาเด้ออยากได้ทองก็ให้ทองไหลมาให้ไหลมาแห้งปั้นน้ำแจงให้ไหลมาลังเขาให้เตรียมบ้านให้ล้นเหลือ นั่งอยู่เฮือนก็ให้มีเงินแสนแลนเข้าบ้านเด้อนั่งอยู่บ้านให้มีเงินล้านแลนเข้ามือ
ครับ
ขอให้ลาภขอให้รวยขอให้อยู่สมเย็นเย็นเด้อขอให้ทำมาค้าขึ้นความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีขอให้มีอายุวันนะสุขังพลังให้ยังดีคือเก่าสาธุสาธุสาธุขอ
สาธ
สาธุ
ุ
ให้มีอายุยั่งยืนโอมเพียง
โอ้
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 เพียงอ่า
โอ้เป่าใส่หัวสุคนเลยพ่อใหญ่บัดเทื่อนี่
สาธ
ฮะ
คนเบิ่งอยู่ก็เป่าใส่หัวเราก็ถือคือกัน
ุครับผมครับ แม่น
เออ
นะ
ถือรวยสุคนรวยสุคนเนาะพ่อใหญ่เป่าให้แล้วเนาะ
เออเออเออ เออ
ครับ
เออ
อ่าสาธุเด้อพ่อใหญ่เด้อสุขภาพแข็งแรงเด้
จ้า
อ สาธุสาธุสาธุอืม
เออ ยังไงจะมันที่บอกว่าศูนย์หา
อืม
เออ มันว่าขันหามันว่าเออ
บอกว่าฝันเราฝันตอนว่าฝันขันหา
เออมันว่าขันหามันว่ามันมาบอก บอกบอกคำเดียว
อืม
มันก็บอกบอกหลายเลย
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ